สวัสดีครับ ผมน็อตมาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเด็กจุฬาทำอะไรบ้างจะพาไปเบิ่งเด้อ
รุ่นพี่ชีเสิร์ฟ
รุ่นพี่ชีเสิร์ฟ
จะไปจุฬาไอเราก็ต้องตื่นนั่งรถเมล์ไปเนาะเราอยู่พญาไท10 นาทีก็ถึงแล้วไปถึงก็ต้องหาอะไรกินก่อนโรงอาหารที่มอของกินก็เยอะดีนะ ถูกด้วย แต่วันนี้มีตลาดมาเปิดในมอรออะไรไปดูกันดีกว่า แล้วก็จะได้ข้าวแล้วเป็นเต้าหู้ทอดกับปอเปี๊ยะแปลกปะอยู่คณะวิทย์จะพลาดไม่ได้เลยคือทำแลบเนาะไอเราก็ปี4ละ ปีนี้ก็ลุยโปรเจกต์ทั้งปีเลย แต่อยู่คณะวิทย์ก็ไม่ได้จำเป็นต้องเรียนวิชาวิทย์เสมอไปนะ นี่เราจะพาไปดูวิชาเสรีที่เราลงไปก็คือศิลปะบำบัดไอเราก็วาดรูปยาวๆไปจอยๆข้อดีของการลงวิชาเสรีเนี่ยก็จะเจอเพื่อนต่างคณะเยอะนะ ใครโสดพลาดไม่ได้บอกเลยเพื่อนๆในสาขาก็น่ารักดูสิมี Happy Birthday เค้กคอหมูทอดให้กันด้วย กิจกรรมที่จุฬาเนี่ยบอกเลยว่าอัดแน่นอยู่แล้ว นี่มีคอนเสิร์ตจัดในมออีกต่างหาก Only Monday เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ สนุกมาทั้งวันแล้วก็อย่าลืมการงานการเรียนแล้วก็ต้องใส่ใจด้วยนะ เราไม่มี trick อะไรหรอกก็นั่นแหละทำงานจนกว่าจะเสร็จอ่านหนังสือจนกว่าจะเข้าใจนั่นแหละแต่ก็ไม่หักโหมเกินไปนะเหนื่อยก็พักบ้าง แล้วก็พักฟังเพลงเล่นเกมตลอดนั่นแหละอีกเรื่องที่ขาดไม่ได้คืออย่าลืมมาเรียนจุฬากันเยอะๆนะครับ